แจ้งข่าวดีพี่น้องที่ถือบัตรคนจนทั่วประเทศเลยนะคะ นอกจากจะได้รับข่าวดีจากทางรัฐบาลที่มีการอนุมัติเพิ่มวงเงินให้กับคนที่ถือบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มอีก 2 เดือน เดือนละ 500 บาท ในโครงการเพิ่มกำลังซื้อ 2 เดือนนี้รับสูงสุดถึง 1,000 บาทเลยค่ะ และที่สำคัญวงเงินในการรูดซื้อสินค้ายังคงได้เหมือนเดิมตามปกติเดือนละ 200ถึง300 บาท บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รับสูงสุดต่อเดือน 700ถึง800 บาทเลยค่ะคุณผู้ชม และที่สำคัญนะคะ 22 ตุลาคม 2564 เติมเงินเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้อีกค่ะ และกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ด้วยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยววันนี้บัตรคนจนกลุ่มนี้รับสิทธิ์ 22 ตุลาคมนี้เป็นคุณผู้ชมในกลุ่มไหน กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ด้วยนะคะ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันวันนี้ค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ คนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ได้เฮทั่วประเทศนะคะ โดยมีการอัดวงเงินเพิ่มเข้าไปอีก 2 เดือนสุดท้ายค่ะ ของปี 2564 รูดซื้อสินค้าที่ร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ หรือว่าร้านค้าถุงเงินที่เข้าร่วมโครงการ และ 2 เดือนสุดท้ายนี้รับสูงสุดเดือนละ 500 บาท ในโครงการเพิ่มกำลังซื้อ และในส่วนของเงินรูดซื้อสินค้านะคะ ยังคงได้สิทธิ์เหมือนเดิมเดือนละ 200ถึง300 บาท และที่สำคัญรับเดือนละ 700ถึง800 บาทต่อคนเลยค่ะ วันนี้นะคะคุณผู้ชม Esan Zap มาร่วมแสดงความยินดีกับคุณผู้ชมที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนค่ะ ซึ่งในส่วนของครม.ก็ได้อนุมัติเพิ่ม 2 เดือนสุดท้ายของปี 2564 ในส่วนของโครงการเพิ่มกำลังซื้อ คุณผู้ชมที่เคยได้รับสิทธิ์เดือนละ 200 ใช่ไหมคะ ก็จะได้รับเพิ่มเป็นเดือนละ 500 คือเขาเพิ่มให้อีก 300 บาท เติมเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็เติมเข้าไปในส่วนของบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ 2 เดือนสุดท้ายนี้คือเดือนพฤศจิกายนและก็เดือนธันวาคมนะคะคุณผู้ชม และข่าวดีอีกก็คือวงเงินรูดซื้อสินค้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวนเดือนละ 200ถึง300 บาทยังคงได้เช่นเดิมค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ จะได้รับเงินต่อเดือนเดือนละ 700ถึง800 บาทนั่นเองค่ะ และก็ข่าวดีอีกเรื่องหนึ่งสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มผู้พิการยังคงได้รับสิทธิ์เติมเข้าไปในบัตรอีกเดือนละ 200 บาทในวันที่ 22 ตุลาคม 2522 นี้นะคะคุณผู้ชม โดยในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังคงจ่ายเงินอย่างต่อเนื่องนะคะ 22 ตุลาคม 2564 ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงิน 200 บาท ในส่วนของกลุ่มผู้พิการนะคะ ซึ่งได้รับเบี้ยผู้พิการ 800 บาทเมื่อวันที่ 8 ตุลาคมที่ผ่านมา แล้วก็จะได้รับสิทธิ์อีก 200 บาทที่เติมเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ แล้วก็กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ค่ะ ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากกรมบัญชีกลางนะคะ เอาละค่ะ ยินดีด้วยจริงๆสำหรับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเฮทั่วประเทศรับเงินค่ะ หลายเด้งด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวติดตามข้อมูลข่าวสารมาฝากคุณผู้ชมอย่างต่อเนื่อง คลิปนี้ลาไปก่อนและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ